내 맘대로 살 거야 말리지 마.
난 특별하니까.
私は綺麗におしゃれしてる私が大好きだ。強くあろうとする私が大好きだ。私は釘崎 Nobara なんだよ。
บอกเลยนะครับว่า skin นี้เอฟเฟกต์เปิดตัวนี่ สุดมากนะฮะแต่ว่า เสียงเพลงแม่งดังยิบหายเลยนะฮะ <laughs> ก็ skin นี้นะครับผมก็หมดไปประมาณ ที่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะฮะว่ามันหมดไปเท่าไหร่นะครับผมนะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้ นี่ผมไม่เหมานะครับผมเหลือ2ช่องนะฮะผมใช้ไปทั้งหมด2,500 คูปองนะฮะประมาณ 2,500 นิดๆนะฮะ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูการรีวิว Violet Nobara กันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะไปกันเลยตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกม RoV แบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน LINE ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงโอเคนะตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา นี่นะฮะ skin หน้าโหลด ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์บุ๊บบับวิบวิบนะฮะเจออ้อยเจออะไรด้วยโหเล่นยากอยู่นะ แต่ผมว่าตอนนี้ ผมจะออกเป็นธนูดีกว่านะฮะแล้วก็รู้สึกว่าผมอาจจะเกรียนไปหน่อยนะฮะเอา carry มาป่าเพราะนั้นผมปิดแชทไปก่อน <laughs> คือปกติแล้ว carry เอามาป่ามัน ไม่ค่อยเอาโหดนะไอ้ไวโอเนี่ย
どうせ勝つしね。
ขออนุญาตนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ต้องเป็นก่อเกิดเนาะอย่างนี้ดีกว่านะเซเทนนี้น่าจะแรงนะครับผม น่าจะแรงน่าจะแรง น่าจะแรงเพราะฉะนั้นก็เล่นอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะออกรองเท้าตีไวก่อน ตีไวน่าจะดีเอาไว้ฟาร์มต้นเกมเฮ้ยตีมี่มาเลี้ยง อะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยสตันนี้ ตอนนี้ ยิงต่อได้ยิงต่อได้
すぐ終わる。
ต่อได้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 ยังไม่กิ้งยังไม่กิ้ง ผมยังไม่กิ้งผมตี ปกติ ตี เฮ้ย วิตันไม่ทัน มันมีฟิก ไปละ มันมีฟลิกนี่ skin ค่อนข้างสวยนะนี่สวยจัดเลย ฟาร์มต่อ <laughs> ต้นเกมได้1 kill นะ kill เลยนะต้นเกมอย่างนี้ ผมคิดว่าคิดอยู่ว่าจะออกโอมิอานดีไหมหรือว่าจะไปออกเป็น
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた。
สลิสติงดีเน้นตีเร็วๆเพราะว่าเราเล่นป่าเราต้องการความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ ตีเร็วๆนะ มันไม่เหมือนสายยีเลนนะสายยีเลนมันต้องแบบว่า burst หน่อย
あっそ。じゃあね。
คิดอยู่ว่าจะออกสลิสติงดีไหมสลิสติงดีกว่านะ ไม่เป็น carry เลยนะ เล่นแบบตีปกติอะ ปกติไคเอาอะเพราะว่าเราเล่นแบบเป็นสาย burst ไม่ได้ไงสาย burst มัน ต้องเอาไปเล่นยืนเลนนะครับผม
私が私であるためだもの。
คิดว่าจะต้องทำ damage DPS เยอะๆนะฮะมารวม เฮ้ยมันไปล่างเนี่ยแรดเนี่ยแรดอยู่ล่างแรดอยู่ล่างอย่างนี้เอาได้อย่างนี้เอาได้ เอาได้เอาได้เอาได้ ผมเคลียร์กลางนะแล้วก็เอาเลส ในเกมผมจะโดนแรดล้วงง่ายๆนะฮะ เฮ้ยยังไม่โดนยังไม่โดน เฮ้ยอะไรอะอ้าววิ่งมาโดนลูกกระสุน มัน <laughs> วิ่งมาโดนลูกกระสุน มูลาด อะไรวะน่ะ มันโดนวิ่งมาโดนลูกกระสุนว่ะ ผมกดด้านล่างต่อเลยนะ พอเล่นสายตีเร็วเราจะทำอะไรเร็วนะเราจะไม่แบบไม่ตีช้าไม่ได้ฟาร์มช้านะ damage DPS สูงแต่ damage burst เราจะเบา
別に隠さなくていいのよ。
มานี่นะเดี๋ยวเรา
私だって殺す気でやるし。
warp ไปด้านบนก่อนไม่รู้ warp ไปจะตายไหมตอนเนี้ย เฮ้ย การจังหวะดีๆอุ๊ย ไม่ตายว่ะ โอ้โห บับบูไปไหมเนี่ยโอ้โหบับบูหาแล้ว อันนี้นี่เวทอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย เวทอย่างเดียวเลยชีวิตเนี้ย สลิสติงผมคิดอยู่ว่าจะออกสลิสติงหรือว่า
答えがない問題もあんでしょ。
ไอตัว
ハゲるわよ。
กรงเล็บดีนะถ้าได้กรงเล็บก็จะตีเร็วมากๆปึ้ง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 ทำ damage ได้เร็ว โอ้โหไอ นี่มันเวทอย่างเดียวเลยว่ะแต่ผมรวยกับมันนะ โอเค เรามีเซฟิล่านะมันช่วยโซนให้เราได้ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีอ่ะฮิวให้ด้วย101มาอย่างนี้ได้นะอย่างนี้นะ มันน่าจะหมดวะ
あっそ。じゃあね。
<laughs> ธรรมดาไปก่อนนะมันน่าจะหมด แต่เราจะโดนมูลาดป่าเรื่อยๆนี่แหละ ผมต้องไป save กลางว่ะแล้วเล่นบนไปเลยอ่ะโอเมก้าต้องไปเล่นบนนะ จริงต้องไปช่วย ว้าไปอย่างนั้นแหละสวย ทำได้ดีนะ ใกล้จะเกิดแล้วนะฟ้า อุ้ยเลล่าโดน solo queue เหรอหรืออะไรอ่ะ ใครที่กำลังหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น
許されんのか。
TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ
恵まれた人間が後ろ指
การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป โหเลนล่างแตกเลยนะ โอ้เลนบน เฮ้ย อะไรเนี่ย
勝っててもやんなきゃなんねえ時があんだよ。
เฮ้ยทำไมยิงอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมยิงทะลุวะ มันโดนผมไม่ตายมันโดนผมฆ่า โอ้ไม่ได้อะกันไม่ได้ โอ้ตายหมดเลย เอา อะไรเนี่ย ulti ผมยิงทะลุ อะไรเนี่ย เพื่อน
あっそう小手投げしてやんのよ。
ไหวหรือเปล่า ไหวหรือไป ว่าผมรวยจัดเลยนะ โอ้โห มันเอาซักทีนี้รวยเลย ผมฟาร์มปกติผมรวยมากนะ ตามไปดิ โอ้ทีนี้เกมมาตามเลยทีนี้เสียหมดป้อมเลย
あっそ。じゃあね。
เสียหมดเลยทีนี้ เอาตายหมดเลยอย่าไปแจกให้อ้อยดิ ไม่ใส่ดิ
テタテラテタタタタ。
เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่กล้าเล่นเลยวะมีแต่ผมที่กล้าเล่นวะ มันตีผมยิงมันไม่โดนอ่ะ ไม่ทำไมมีแต่คนไม่กล้าเล่นอ่ะท่านผู้ชมผมงงใจวะ อะไรครับเนี่ยนี่เปิดแชทเลยนะเนี่ยช็อตเนี้ยสกอร์เรามาดีไงเราเปิดแชทเลยเรารวยจัดเราแบกเกม เราทำเกมจัดเรา solo queue เช็คดีเพื่อน โอเค เอาตายอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เอาดี ขันนานแล้วนะ ไปแทงเข้าไป กูว่าตรงเนี้ยมุมเนี้ยกูตายกูดูทรงแล้ว แม่งโถมมากูตายแน่
こうなら何しても許されんのかよ。
หื อะไรเนี่ยแลนมาไงอะ
か
แลนอยู่นี่เหรอ
逆に恵まれた人間が後ろ指刺されりゃ満足か。
แลนดักตรงนี้ โอ้ my god ไปดีกว่า โอ้ฝั่งเราไม่เอาอะไรเลยอะ <laughs> ฝั่งเราไม่เอาอะไรเลยท่านผู้ชม น่าจะแย่แล้วเกมนี้น่าจะต้องไปว่ะ ไปหวันนะไปหวันนะ ไวเลตป่าเฮ้ยโดนเบิร์ดเฮ้ย เอายิงติไม่โดน อุ้ยมันปาดไม่ได้นะเอ้า โอ้กูโดนเบิร์ดนะเนี่ยเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย <laughs> กูอยู่คนเดียวเหงาเหงา เก็บกิ้งไว้เก็บกิ้งไว้เก็บกิ้งไว้ เก็บกิ้งไว้เก็บกิ้งไว้
答えがない問題もあんでしょ。考えすぎ。ハゲるわよ。
ว่ามีเหลืองตรงนี้แน่นอน มีเหลืองมีเหลืองแน่นอน ผมต้องยืนดีๆ
霊呪法
ยังไม่โดนเหรอ
霊呪法
ตอนนี้รอลิงแผงฤทธิ์อยู่เนี่ยเก็บตังค์ก่อน ลิงแล้วน่าจะได้แผงฤทธิ์อยู่เฮ้ย ปึ้งฟิกเกอร์เข้าไปตบ มันต้องอย่างนี้ดิแบบเพ่ นั่นแหละ ที่ต้องการอ่ะได้สติงแล้วเราน่าจะดิ้นได้เยอะนะฮะ
別に隠さなくていいのよ。
เราวิ่งเร็วแล้ว
私だって殺す気でやるし。
แต่ทีรีมันจะยิงทะลุเอา ตังผมเท่าทีรีนะตังผมไม่ตกนะตังผมไม่ตกนะ ถ้าเพื่อนหาโซนหาอะไร
霊呪法
หาโซนหาอะไร
なんねえ時があんだよ。
เฮ้ยวับแดงคุณเอาไป เฮ้ยคุณจะปล่อยฟูออบเจกต์เลยเหรอ นำเกมนี้ มันตบผม มันตบมาคนเดียวเฮ้ยแรดแรดแรด อึ๊บโอ้โหมันยังมาได้อีกเหรอ ไอ้เหี้ยมันยังแลกได้อะแลกตัวแบกไอ้สัสว่าแล้วผมต้องโดนแลกไม่เอาอะไรละชีวิตนี้ ไม่เอาอะไรละชีวิตนี้เพื่อนกู ไม่บุกไม่เอา object ไม่โซนไม่อะไรแล้วตอนนี้ เฮีย เศร้าอ่ะ เวลาฮะ มันได้เท่าที่ได้ครับผมนี่เรามารีวิว skin เฉยๆนะฮะ ในการ solo rank ด้วย Violet ป่าไหวหรือเปล่า Violet Jungle ผมก็เล่นได้แค่นี้นะมันไม่ไหวจริง solo rank ด้วยนะ ต้องรอลิงลิงน่าจะพอแบกผมได้ไหม <laughs> ความหวังเดียวนะฮะ ความหวังเดียว นี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วความหวังเดียว
あっそ。じゃあね。
เนี่ยผมโดนโถมอยู่ผมน่าจะตายนะ เฮ้ยมันถ้ามันโถมมาเล่นเลยนะ
かんざし。
ถ้ามันโถมมาเราเล่นเลยนะ
不幸なら何しても許されんのかよ。
โดนปิดปะเนี่ย จริงๆถ้าผมออกรองเท้ากันซีซีแล้วเปลี่ยนเป็นกรงเล็บ
逆に恵まれた人間が後ろ指さされりゃ満足。
จริงๆผมก็ยิงไวนะรองเท้ากันซีซีดีกว่าหรือรองเท้าเกราะ กันซีซีเพราะเราโดนแรด
別に隠さなくていいのよ。私だって殺す気でやるし。
ตอนนี้ตังค์ผมเริ่มตกละเพราะว่า
かんざし。
ไม่มีฟาร์ม
霊地方友なり。
ไปดิเฮ้ยทำไมโซนตรงนั้นวะเพื่อน เฮ้ยไปงั้นตายดิ
分かっててもやんなきゃなんねえ時があんだよ。友なり。
ทำไมผมยิงมันตีไม่โดนวะ เฮ้ยมันเจ็บนะเนี่ยมันเจ็บนะเนี่ยเล่นดิ
霊地方。かんざし。
โอ้โดนไถว่ะ โอ้มันมาได้ไงอ่ะเรียบร้อยว่ะท่านผู้ชม เรียบร้อย เรียบร้อยทำอะไรไม่ได้เลยฝั่งเรา จะเตะ ติกูดาว2 วิโอ้โห ไปไปไป เรียบร้อยครับเรียบร้อยมีแค่นี้นะมีมารีวิวสกินแค่นี้นะครับผมเกมผมมัน เละเกินไปนะฮะ โดนแรดล้วงไป2 รอบจบทีม เรียบร้อย MVP ม่วงดี ช็อตนี้
私。
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Violet Jungle นะฮะก็ทำสุดๆแล้วนะฮะ ยับจัดเลยดูลิงเม็ดม่วงเราไม่ไหวด้วยนะฮะก็มีแค่ผมกับลิงนะที่เล่นได้นะนอกนั้น ตามสภาพนะฮะโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย